ค่ะ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่นครนายกกับเพื่อนสาว
มันร้อนอ่ะ
ไพลินซิ
เรา กูก็กิน
หมีพวัตคุณแม่เดี๋ยวดูเป็นคุณแม่จริงป่ะหันหมูใหญ่เลยด้วย
ปากปากแล้ว เอามือเพื่อนนะ
อ่อนๆนะคะ แล้วก็ติตี้จ้า ดูติตี้แผนวันนี้ทริปวันนี้นะคะ จะเป็นทริปสามวันสองคืน แต่ว่าเมษากับปางติดภารกิจนะคะ ก็เลยมากับเราไม่ได้ในทริปนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทริปหน้าค่อยมาด้วยกันใหม่นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้เพื่อนๆจะไปล่องแก่งกันนะคะ ไม่เป็นไร หมีไม่ใช่หมีใครวะปางกับเมย์เดี๋ยวหมีจะเป็นคนล่องแทนทุกคนเองนะคะ จะล่องทั้งหมดสามรอบแทนเพื่อนๆโอเค แต่ก่อนอื่นเราต้องไปกินก่อน
กูเคยกินแต่ที่มันจิ้มซีอิ๊วดำอ่ะ
มันคือ อยากได้แบบกูนะกูฉีกให้
แต่กูเลียทั้งอันแต่ไม่ต้องแดกให้หมด แต่คนเดียว
ให้มึงเลียกูจะกิน
น่ากลัวมาก
แป๊บนึงรอก่อน
ทุกคนเราอยู่ที่นครนายกค่ะ และนี่ก็เป็นบ้านพักของเราเองแต่เราจะให้เพื่อนหมีเป็นคนพาทัวร์นะจ๊ะ แล้วก็ปางกับเมษาตามมาตามมาเร็วมาเที่ยวด้วยกัน
อันนี้ชุดไม่เหมือนคนอื่นเพราะว่าเตรียมเล่มน้ำแล้ว
จะไปล่องแก่งนะจ๊ะ
ใช่ต้องแต่งตัวให้รัดกุม อ้าว อีเหี้ย อันนี้จะเป็นสระว่ายเยี่ยมมาก อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำกันนะมีสำหรับเด็กด้วย ถ้าหย่อยมาหย่อยก็จะได้เล่นโซนเด็ก
เพราะอะไร
เพราะหย่อยขาไม่ถึง ตรงนี้เขาก็จะเป็นแบบพวกตรงนี้ก็เป็นปิ้งย่งปิ้งย่างเนาะ เดี๋ยวก็ต้องสั่งถ่านมาลง มันจะเป็นถังน้ำแข็ง ห้องนี้ ห้องนี้
นี่มันวิถีแบบไอดอล
เราจะทำคลิปเผื่อปางกับเมย์มาดูไง
เราพาเพื่อนเที่ยวแบบออนไลน์
อันนี้จะเป็นห้องคาราโอเกะ ห้องคาราโอเกะก็มีมาให้ร้องเพลงนี่ถ้าเมษามาเมษาคงจองกับห้องนี้เพราะว่าชอบร้องเพลง
มาจุ่มร้อง
ถึงจะร้องเฮียมากเลย
เฮ้ยแต่แสงสวยมากแฟนสวยมาก
นี่ เย็นนะตรงเนี้ยดีแบบ ก็เดี๋ยวตอนเย็นๆเขาบอกว่าหลังสี่ทุ่มให้มาอยู่ตรงนี้ได้ร้องคาราโอเกะได้กันยันเช้าเลย
หรอจริงเหรอ
ใช่เขาบอกให้อยู่ได้ยันเช้าเลยแบบตรงเนี้ย
ไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่าเสียง
ถ้าถ้าจะร้องเกะไม่หมายถึงว่าหลังสี่ทุ่มมาต้องมูฟจากสระเข้ามาในนี้แล้ว
อ๋อ แสดงว่าห้องก็ค่อนข้างเก็บเสียงอุ้ยคือจอใหญ่มาก
อืม
ใหญ่จริง
ก็ไม่ได้เก็บนะ เข้ามาก็ได้ยินเสียงไพลีร้องเพลงนะ
โอเคไปกันต่อ ทุกห้องคือห้องแอร์
ตัวห้องคือห้องแอร์
อุ๊ยอันนี้คืออะไรนี่คือ outdoor dinner outdoor
อันนี้ outdoor อาจจะเป็น breakfast ตอนเช้า
อ๋อบาร์บีคิวยามเย็น
อันนี้จะเป็นห้องของสาวๆ อันนี้น่าจะเป็นห้องกระเป๋าแบบนี้น่าจะเป็น
เดิมเป็นห้องพวัตกับเมษา
พวัต
เมษาจริงๆมึงนอนห้องนี้นะคะ
เออเดิมเป็นห้องพวัตกับเมษา แต่ตอนนี้ก็เป็นพวัตกับไมค์ไปแล้ว
กูต้องนอนแทนมึงค่ะเพื่อน
สมน้ำหน้าเมลดอผู้ชาย อันนี้จะเป็นห้องเบนจี้กับ เบนจี้นอนกับใครนะ
กับทอฝานแล้วก็แล้วก็ตอนแรกเป็นเรา
กับทอฝาน จะไม่ไหวกับมันแล้ว
พอแล้ว
ข้างบ้านเคลี้ยงโคก
ห้องคาราโอเกะนี้
ขี้เมาจังวัน
แค่ไหนแดงแดง
ขี้เมาแต่วัน
พี่
เออ
ฉันงงมาก
ยี่กี้ว่ากางเกงเพื่อนก็แดงนะจ๊ะ ไม่แดงไม่มีแรงเดิน
อันนี้เป็นห้องครัว
สาวขี่ฟี
สาวขี่ฟีโนแดง ครัวอันนี้จะเป็นเราจะทำเป็นบาร์กาแฟ
เป็นบาริสต้า
โดยบาริสต้า
เอาไว้คอยที่
มันให้กูมาชิมว่าทำเหมือนที่กูทำไหมแต่กูทำบะหมี่กรอบ
อร่อยเท่าอร่อยเท่ามึงทำ
ห้องครัวนี่ดูตู้เย็น ดื้อมากใหญ่มาก
เหมาะกับเราไหมเหมาะกับอย่างเราไหม
เหมาะกับคนขี้เมาแล้วก็กินเยอะ
คือจุมากเลยอะจริง
คนกินเยอะอย่างเรานี่มันนี้ค่อยมา
ใหญ่มากเลยบ้านใหญ่มากเลยจริงๆเนาะ
ใหญ่มากจริงไม่ผิดหวังเอาจริงไม่ผิดหวังนะเนี่ยครัวกว้างมาก เมาแล้ว กระทะก็ดีนะของเขาดีอ่ะ นี่มีฮงมีฮูดนู่นอันนู้นมีไมโครเวฟ
เมนูวันนี้คืออะไรพูดไป
เมนูวันนี้คืออะไรนะเราทำบาร์บีคิว
ของทอดพวกลูกชงลูกชิ้นเนาะแล้วก็มีกุ้งกุ้งกุ้งแช่น้ำกุ้งน้ำปลา มีเหล้าปงเหล้าป๊อกมีบงมีเบียร์นะมีเหล้ามีเหล้าก็จะเต็ม
คุณแม่ขอข้อมูลบ้านหน่อยราคายังไงอะไรยังไงบ้างพูดไป
สองหมื่นกว่าบาท
สองคืนสองหมื่นประมาณนี้
ใช่สองคืนสองหมื่นกว่าบาทแล้วแต่ว่ามันจะมี
ก็ตกคืนละพัน
rate วันธรรมดากับ rate วันศุกร์เสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้เลยเดี๋ยวขึ้นข้อมูลให้ค่ะ
ต้องลองถามเขาดู
ออนปะออนกับไพลิน
ออนกับออนกับไพรีนนะคะอยู่สามศูนย์สามซื้อหวยได้นะจ๊ะสามศูนย์สาม
ออนกับไพลินนอนห้องนี้ แล้วห้องนี้จะเป็นห้องคุณแม่คุณแม่นอนใครนะติตี คุณแม่นอนติตีห้องนี้ห้องนี้จะเป็นห้องฉันกับน้อย
เอ อ ทำไมห้องเธออยู่ข้างหน้าเป็นยาม
ใช่เป็นยาม
เป็นบอดี้การ์ดอุ้ยอุ้ยห้องมันดูมีมีอะไรอ่ะ
ห้องใหญ่
คุณแม่ให้ห้องใหญ่เพราะว่าบอกว่าของเยอะ แต่พักเพื่อนก็มาอยู่ห้องนี้แหละ
แล้วทุกห้องมีห้องน้ำในตัวไหมหรือว่าใช้ห้องน้ำร่วมกัน
ห้องน้ำในตัว อุ้ยน้ำเย็นนะ แต่ว่าเดี๋ยวต้องมองก่อนเพราะว่า เพื่อนไม่มีมีเพื่อนเฮีย เราต้องระวังตัวนิดนึง
เดี๋ยวนะเขาบอกว่ามันจะมีไฟ
นี่มันเหมือนจะมี rooftop ข้างบนอ่ะ แต่ว่าเดี๋ยวมืดกว่านี้จะพาไป เป็นคนระแวงระแวง มืดกว่านี้จะพาไปนะคะ เพราะตอนเนี้ยมันร้อนมาก น่าจะดาดเท้าเท้าน่าจะพอง จะเป็นบรรยากาศที่แบบ อืมดีอะ
ร้อนนะตอนนี้ร้อน
ตอนเนี้ยร้อนหมายความว่าเย็นๆน่าจะเป็นอากาศที่แบบ เออดีน่าพาแบบมานัดเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าพาแบบครอบครัวมา
ครอบครัวก็ดีนะอืม
เออพักผ่อนหย่อนใจ
ฝากถ่ายคลิปมาด้วยนะ
วันนี้ล่องแก่งเดี๋ยวถ่ายคลิปฝากมานะ ถ้าโทรศัพท์ไม่พังก่อนจะจัดให้
พาข้ามแดนไปเลยครับ
จากพี่น้องพ่อแม่ที่ฮักมาไกล ห่
โอเค ทุกคนตอนนี้เราก็เดี๋ยวจะไปอ่ำแยกย้ายกันพักผ่อนหย่อนใจนะคะทำกับข้าวกับปลาใดๆ แล้วก็มีแก๊งเพื่อนสาวหกคนนะคะ หมีคุณแม่ออน น้อยไพริน เบนจี้ ไปล่องแก่งกัน
ความเป็นจริง นี่คือความเป็นจริงที่เราได้รับ
ขอให้โชคดี นับตั้งแต่นี้ต้องไม่งอแงดูแลตัวเองให้ดี
ส่วนเราก็จะนอนอยู่ที่บ้านนะคะทำกับข้าว
มากเลยนะ อยากให้เพื่อนๆมาด้วยกัน สนุกจัง
ทำกับข้าวกัน เมนูเย็นนี้ก็จะมีบาร์บีคิวเดี๋ยวเป็นชมบาร์บีคิวฝีมือของภาวัตค่ะ
ใครทำใครทำของมึง
เอาแบบที่แบบปลายละปลายละ
ครอบครัวบาร์บีคิว
ครอบครัวหัวควาย
เมนูกุ้งแช่นะคะโอ้ใดๆก็คือรอ
นี่
อันนี้ก็คือเป็นภัตตาคารอาหารของเราเองนะคะ เราจะรอเพื่อนๆ
พี่ทาเนยพี่ทาเนย
นี่ทำไปแล้ว
บาร์บีคิวจ้าบาร์บีคิวจ้าแต่อันนี้เลยอะไม้ไม้ท่าเหรอ
ขอบคุณนะ ไม่ทำไม่ทำบาร์บีคิวอย่าอย่ามองที่ไอ้นี่ให้มองที่ผลลัพธ์
กูรู้ว่ามึงอะจำได้ว่าวันนั้นที่กูทำเป็นไงบ้าง
ปลาเผาอ่ะ
ใช่
มันร้อน
กินแบบอย่างเงี้ย
อร่อย อะไรโดนบันดาลให้เขาจัดแบบว่าเขาจับฉลาก จอนไหนจอนนี่
ทะเลทับแต่แต่มิตรภาพทะเลทับที่
ดีใช่ไหมมันคือส่วนที่ดีอะเหรอ
ก็คือคือแบบ
Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วของทริปนครนายกกับแก๊งเทเลซับบี้ทับใจนะคะ ก็เช้าแล้วทุกคนก็คือแบบเมื่อคืนก็คือแบบเต้นกันสุดหมัดสุดเหวี่ยงมากแล้วก็ทุกคนทุกคนเพลียจากการเต้นเต้นเต้นจริงๆทุกคนแล้วก็ตื่นมาตอนนี้ประมาณแบบเก้าโมงสิบโมงแล้วเดี๋ยวไปดูเพื่อนทำอะไรกันบ้างไป
แต่แต่ morning ค่ะ morning ค่ะ
โอ้ยเฮียมึงจะถ่ายกูสภาพนี้
morning ค่ะเพื่อนเลียวมากไงเลียวแปดคือเลย
Good morning นะคะ วันนี้เราก็มากินกาแฟกันแบบสดใสสดใส
คือแบบตื่นมาก็มีแบบบาริสต้ามาทำให้ถึงที่เลยอะไรแบบนี้นะคะ
บริ แก้วเป๊กไปไหนแก้วหนึ่ง
มันทำแบบนี้จริงเหรอ
ใช่แล้ว จ้า
เสิร์ฟค่ะลาเต้เย็นของใครจ๊ะ เดี๋ยวต้องถามรีวิว เป็นไงบ้างคะกาแฟส้วม
อร่อย กาแฟส้มแต่เช้ากับขนมปังหนึ่ง
ขนมปังหนึ่งหมดแล้วค่ะ
อร่อยมาก
อันนี้เมนูอะไร อันนี้ก็คือไส้กรอกไปเลย
กินไส้กรอกอย่างเดียวขนมปังปิ้ง
ใจเรามันแบบ
เขากินกาแฟคนอื่นเขาไม่เป็น อยากจะกินเซตนี้ เซตหนึ่งเพื่อนบอกอย่าไปกินเลยเดี๋ยวทำให้กิน
เดี๋ยวเพื่อนทำให้กิน
กูไม่ได้กินสักทีหรอกไอ้สัตว์
อะไรอะโอน
นี้ นอนสไมลี่ไปสักที่ อันที่สมุทรปราการก็จะสักรายเดียวเป็นร้านเดียวกับคุณแม่แล้วก็ไปลินเห็นจะได้เตือนตัวเองแบบว่าเอออย่างน้อยๆก็ยิ้มให้กับตัวเองเว้ย อย่างเงี้ย
เป็นบ้านเหรอ
เป็นบ้านเขา
อ๋อที่อยู่ในซอยมังกรตอน
เออใช่อยู่ซอยมังกร ลายนี้กับตัวหนังสือตรงนี้จะเป็นลายเดียวกัน
เอาแค่ตัวหนังสือเหรอ
ไอ้จะเป็นร้านเดียวกันตัวหนังสืออะตัวหนังสือตรงใต้รูปพ่อ
ที่ไม่ใช่สีแดง
ทั้งหมดเลย
อ๋อทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยจะเป็นร้านเดียวกันที่ซอยมังกร
แล้วรูปล่ะรูปล่ะ
รูปรูปจะเป็นรูปเดี๋ยวขึ้นรูปให้ได้ไหมจะเป็นรูปตอนวันละหมวกขอบคุณนะ อันเนี้ยสักตอนอายุครบยี่สิบห้าพอดีเออก็เลยรู้สึกว่าพออายุยี่สิบห้าอยากมีอะไรเป็นของตัวเองอะไรประมาณเนี้ยก็เลยสักไปสักที่ร้านที่เชียงใหม่
อยากมีอะไรเป็นของตัวเองเช่นรอยสัก
ยังไม่ไม่เลยสักเออชื่อร้าน เออ พี่ลีอองชื่อชื่อร้านลีออนอิงนะคะก็เขาก็สักให้เนาะดีอ่ะที่เขามือเบามากไม่เจ็บแทบจะไม่เจ็บเลยมันอันนี้คือรอยสักแรกอะแทบจะไม่เจ็บอารมณ์เหมือนเอาปากกามาเขียนหลังอะมันเล่นกับเพื่อน
รูปใหญ่ใช่ไหม ใครใครที่แบบครั้งแรกก็แบบแนะนำร้านนี้เลย
เออแนะนำนะเขามือเบานะแล้วเขาแบบเขาเข้าใจอ่ะเขาเข้าใจเขามีช่างสักทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายแล้วก็ request ได้แต่มั้งไม่แน่ใจนะว่า request ได้ไหมแต่ว่าเราได้ช่างสัก
ต้องจองคิวไปล่วงหน้าไหมคะ
เราจองอยู่ล่วงหน้าถ้าแบบ walk in ไปเขาน่าจะไม่รับเพราะว่าแบบคนสักเยอะอันนี้คือเป็นร้านเลยอ่ะแล้วก็ข้างหน้าเป็นคาเฟ่กินน้ำเนิ้มอะไรเงี้ย
ไหม เอานี่เป็นร้าน หมดยังลายหมดยัง
ไปสักร้านกันประมาณ
ยากเหมือนกัน
อึ๊บมันอ่านทางนี้ อันนี้มาจากร้านไหนคะ
อันนี้ร้านเดียวกันลีออนอิง
ก็คือเชียงใหม่เหรอ
อือฮึ
เอ๊ะทำไมไม่โฟกัส
อันเนี้ย อันเนี้ยไม่ได้เกิดจากอะไรเลยนะแล้วเกิด search ในเน็ตแล้วรู้สึกว่าเราชอบคำนี้เราก็เลยเราก็เลยสักเลย
คิดจะสักคำว่าเทเลทับบี้ไหมคะ
ไม่ ไม่มันอาจ
<laughs> คำว่าแฮชแท็กแบบนี้แล้วก็เทเลทับบี้
มันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นตาบาปของชีวิตเรา มันจะมีตรงนี้ ดูเลยไหมนี่ตรงนี้นิดนึง
เป็นสีอันนี้เป็น
อันนี้เป็นสีอันนี้มันน่ารักสักเป็นชื่อตัวเองอันเนี้ยก็จะสักร้านเดียวกับสไมลี่อืมแล้วก็จะมีตรงเนี้ยสี่ข้างแต่ insert ให้ดูแล้วกันเออจะเป็น วันเกิดตัวเองแบบเลขโรมันก็จะสักร้านน้องบังเอิญเหมือนกัน ใช่
ขอบคุณค่ะสำหรับข้อมูลใครใครสนใจเรื่องการสักนะคะก็ไปได้เพราะว่าเพื่อนคนนี้เป็นคนแบบขี้กลัวเจ็บมากเลยแต่ว่าผ่านมาได้แสดงว่าร้านเขาว่าต้องแบบ
เจ็บมาก เป็นคนที่เจ็บอืม
จริงแสดงว่าใครแบบกลัวเจ็บไปร้านเนี้ยน่าจะแบบ
ใช่
ทนได้อยู่โอเคตามกันไปตามพิกัดนี้ค่ะ
คนได้ น่าจะไม่ตาย อันนี้อันนี้
พอสิบวิแล้วกดละ โอ้ยเฮียฟิต อุ้ยอันนี้สวยอ่าที่เขาบอกว่า เขาเรียกว่า
คีมา
คีมาคือมันจะเป็นฟองขึ้นแบบเนี้ยถ้าเกิด
คือมันดีใช่ไหมมันคือส่วนที่ดีเหรอ
ก็คือขึ้นแบบนี้แสดงว่าแบบกาแฟแบบมันดูใหม่แล้วก็แบบว่า
เลิศ มันเลิศมันจึ้ง
ช็อตมันโอเคเออ
เลยอ่ะเอี้ยพวกมึงกดดันเขา
ไม่เรียกวะเนี่ย โอ้
เฮ้ยมือกูสั่นนะ
โอ้ยมือสั่นเลยเอี้ย เฮ้ย บาริต้ากู
มือ มือกูสั่นอ่ะ
ได้ด้วยอร่อย
อร่อยมากลาเต้อาร์ต
ติติทำให้
ไพลินเอาไปใส่โซดา
ต้องกินของเพื่อนทุกอย่าง
นะเราเอาเดิน
ดิ ช่องบนบนบน
ตัวไหนอ่ะ
อืม
น้อยรอก่อนนะยังไม่แข็ง
รอได้
เทเลทับบี้ก็มีเรื่องดีๆนะคะเห็นไหม
ทำน้ำแข็งแล้วนี่เหรอ
แม่ครัวก็อุ้ยสวยมากเลยนี่ไข่เมนูเมใจอุ้ยสวยมากเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะขอถ่ายกับหน้าคนทำก่อน
เมนูเมใจ
มึงดูหน้าคนท
เมนูเมใจบายโคฝันค่ะ อุ้ย ดีมากเลย
มีทอฝันกูก็มีความสุขแล้ว
เมนูเมใจ ไหนชิมซิน้องชิม เมนูเมใจ
อร่อยมาก
อร่อยเนาะ เออทอฝันทำไมทอฝันทำ
อร่อย
เอ้ย
อ่ะ
จะได้มาด้วยกันเร็ว นี่คุณแม่นะคะ มาแต่นิ้วก่อนงงมาก
อาหารเช้าอ่ะ
มาแต่นิ้วนะคะ
อาหารเช้ามันไม่ฟรีใช่ป่ะ
ขอให้หน่อย
เลยครับพี่ต่อไปก็คือ การขี่ อาร์ ที วี โอ้ ที่จะไปเล่นนะคะ แต่ว่ามีคนแบบมาอารมณ์รี่เราต้องขอสัมภาษณ์สนใจนิดนึงแต่ ขี่โอรี่หรือว่าขี่คู่
ขี่คู่เพราะว่าเพื่อนมีบางคนขี่รถไม่เป็นแล้วก็บางคนแบบไม่กล้าขี่เราก็เลยขี่คู่
ขี่คู่ถูกกว่า
ขี่คู่ถูกกว่าด้วย
กระซิบราคา
ถ้าขี่คนเดียวอ่ะคนละเท่าไหร่นะ
สี่ร้อย
สี่ร้อยแต่ถ้าขี่คู่น่ะเหลือห้าร้อยเราก็เลยขี่คู่ค่ะ
เออตกหารกัน
แล้วก็อ้างความปลอดภัยของเพื่อนแต่ว่าไม่หรอกเราขี้งก
แต่ว่าสลับกันขี่มันก็ฟรีเหมือนกัน
อืม สลับสลบก็ได้สลับรัก
คนละสองพันสิบ
ขี่ไม่เป็นหรอกแต่อยากขี่ อยากใช้วันหยุดนะคะ ในการมาเที่ยวขับ เค
อย่าแบบไม่ไม่มีอะไรจะทำอ่ะก็มา
เอทีวี
แต่ถ้ามีแผนแล้วไม่ต้องมาหรอก
มาแล้วมาแล้วชิดมือยังโอ้ยทำไมเบียดกับเพื่อน อันนั้นใครไอ้ติ๊กกับออนเหรอ
ย้อน แหมแล้วย้อนกันด้วย
ไอ้ออนมาด้วย มึงทำไม
รู้สึกว่ามันเอียงซ้ายจังวะ
ขี่ไม่เป็นหรอกแต่อยากขี่ อีน้อยเกือบตาย ไปเมื่อกี้เลยกูที่มึงมา
แล้วมือ
เกิดอะไรขึ้นในสัมภาษณ์หนึ่ง
จริงก็คือโอ๊ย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 มึงมึงลงน้ำมึงลงไม่ไปนะโอ๊ยโอ๊ยมึงมึงโอ๊ยโอ๊ยอยู่พอโอ๊ยกูก็ตกใจไงกูก็ปล่อยคันเร่งเลยปล่อยคันเร่งเลยโอ๊ยโอ๊ย
อันนี้เป็นมุมสูงจากบ้านของเรานะคะ ไปจี้ไปเดินแล้ว
A few moments later.
ลาเธอได้สักที ลาก่อนให้โชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกันและตอนนี้ลาคงไม่ได้เจอ ไม่ลืมในความหวังดี บอกมือให้กันอีกที ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี
อันนี้ที่ปิดปิดนะลูก
มึงดูก่อน
เอาแบบนี้อันนี้ถอดได้อีก
ถอดได้เวลาเราถอดซักนะคะ เราก็ถอด
พี่แม็กกูต้องตัดคลิปออกอีกไหม
นั่นเขาพูด
เอาไหมซื้อไหม
เอา
เอาเอาสิตรงนี้
ข้างใหม่
นี่เรามาจัดห้องให้
มึงจะต้องภูมิใจที่มีพวกกูเป็นเพื่อนเว้ย
มาจัดห้องให้ baby และปางค่ะ คุณแม่และ baby ของเรา นี่นี่ปางเรื่องนี้มาให้หลานด้วย
ไหนเหี้ยเปล่าให้เปล่าพวกกูหามืดกับตาย
ไหนขอเขียวมิ้นอันใจให้คุณแม่ แล้วเขียวมิ้นให้ปางด้วย
โอ้ยแม่เอาไปเลย เห็นไหมงานสีเข้ากันไหม อ้วนอ้วน
อุ้ย ไอ้เหี้ย ชื่อคนเถอะทั้งนั้นแหละ ขึ้นอีก
เรานั่งตีหนึ่งเหรอทีหลังไม่ต้อง
แม่นาจะลืมตาเนาะ แล้วเพื่อนก็